สวัสดีครับทุกคน พวกเราชาว Tek Build ผมบูม Tek Build วันนี้ก็ได้พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกัน 2 เรื่อง ได้แก่เรื่องแรก การสร้าง site icon นะครับ คือรูปตรงซ้ายบนตรงนี้ อันที่ 2 คือ Layout หรือโครงสร้างของ Divi นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องการสร้าง site icon กันเลยครับ อันดับแรกให้ไปที่ Appearance กด Customize ครับ เลือก General Settings Site Identity Select Site Icon แล้วก็เลือกรูปของเรา ตามด้วย Publish เพียงเท่านี้เราก็ได้ Site Icon ของเราแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีเทคนิคมาเสริมให้ด้วยว่า บางคนอาจจะถามว่าแล้วเราจะสร้างโลโก้ไงให้พอดีกับ site icon เรา วิธีการง่ายมากเลยครับ ขั้นแรกให้ไปที่ canva.com นะครับ พิมพ์โลโก้ Create a blank logo เราก็จะได้หน้าสี่เหลี่ยม เป็นไซส์พอดีสำหรับไซส์โลโก้แล้วเนาะ เราก็ import โลโก้เข้าไป ฮึบ พอ import เสร็จให้คลิกที่ดาวน์โหลด ทำเป็น PNG กดดาวน์โหลดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ที่สามารถเอาไปใส่สำหรับไซส์โลโก้ในเว็บไซต์ให้เราได้เลยครับ ถัดมาข้อที่ 2 Layout หรือโครงสร้างของ Divi เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเจอกันครับ อันนี้ก็มาที่เพจก่อนเนาะ ในนี้เราจะมาพูดถึงหน้า Home กัน Build from scratch เลย ครับ ไอโครงสร้างของ Divi นะครับ จะแบ่งเป็น 3 แบบ อันแรกคือ section นะครับ สีฟ้าอันนี้ อันที่ 2 คือ row สีเขียวอันนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายคือ module คือสีเทาอันนี้นี่เองครับ ซึ่ง 3 อย่างเนี่ยมันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับ section เนี่ยให้เปรียบเสมือนมือถือ row เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บแอปต่างๆไว้ ส่วน module เนี่ยคือเหมือนแอปพลิเคชันนั้นๆครับ เราก็กลับมาดูกันที่หน้าเว็บไซต์ เนี่ยสมมุติ section เนี่ยเราอยากเปลี่ยน background เป็นสีแดง เราก็กดสีแดง อึ๊บ สีแดงทั้งแถบเลยใช่ไหมครับ ถัดมา แล้วถ้าเราลองทำกับ row บ้างล่ะ มันจะเป็นยังไง มาไปที่สีเขียวเนาะ เปลี่ยน background เป็นสีแดง สีแดงมันก็จะอยู่แค่ในกรอบ row ของเรานั่นเอง ส่วนอันสุดท้าย โมดูลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถใส่ สิ่งต่างๆที่เราต้องการเข้าไปได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอก็มี Image ก็มี Text ก็ได้ เพียงเท่านี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเรื่อง Layout ของ Divi มากขึ้นกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร ฝากกด Subscribe หรือติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ Boom Tek Build ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ